เมื่อคืนวันที่ สิบแปด อีละน้อยพอใจแชทมาว่าไม่ได้ซอยพี่น้องน้ำโทมบ่คาดเลยพี่เลอเขาก็เลยบอกมันไปว่าเออซอยคอยกำลังมาซื้อเจตสกีแล้วมันก็เลยโอนเงินมาสิบล้านเพื่อซอยซื้อเจตสกีมาขี่ซอยชาวบ้านเขาแต่เขาบอกว่าเงินซื้อเจตสกีค่อยมีแล้วกูซื้อเพื่อตัวเองอย่ามาเสือกแล้วค่อยก็เลยเอาเงินที่มันเฮอซื้อเจตสกีมาซื้อเคิงพวกนี้ไปแจกจ่ายเฮอพี่น้องที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมในเขตสายเซบังเหงก็ได้เคิงมาจำนวนหนึ่งรายละเอียดตามนี้
บ๊ายบาย
หัวหน้าทีมกู้ภัยจังหวัดนเกต มีต่างกับคนมาฮับเคิงเลย
มามาพอจี้เอาให้แน่นี่
ทันทีที่จัดเกมเคิงมาเท่าทุกแล้วพวกเฮาก็ลำเลงลงแจกจ่ายให้กับหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบตามแคมเซบังเหงโดยมีไอ้น้องกู้ภัยจากสวรรณเขตและกะคำมูลเป็นเฮอเป็นแห้งเฮอพวกเฮาเดินทางลงตามสายเซบังเหงมอบให้กับบ้านวังคดจำนวนสามสิบหลังคาเฮิรนมอบเฮอชาวบ้านบ้านแก้งโหป่าและก็ล้องเฮอลงไปทางเตอร์มอบเฮอกับกลุ่มบ้านละออละหอซึ่งกลุ่มบ้านละออละหอนั้นมีทั้งหมดห้าคุ้มบ้านร่วมกันเป็นบ้านใหญ่โดยการมอบแต่ละบ้านก็จะมีนายบ้านเป็นผู้จดบันทึกและการลูกบ้านจำนวนหนึ่งเป็นผู้ต่างนาหับเครื่องที่นำมามอบในเธอนี้ก็มีทั้งจากละน้อยพอใจจำนวนสองร้อยสุดในหนึ่งสุดก็จะประกอบด้วยนมข้นหนึ่งป๋องข้าวจี้ห้าก้อนปลากระป๋องห้าป๋องและก็มีหนึ่งแก๊สรวมมูลค่าเก้าล้านแปดแสนกีบและก็ยังมีเครื่องอีกจำนวนหนึ่งที่พ่อแม่พี่น้องระดมกันมาจากกลุ่มห้างหานบ้านดงสวรรค์เมืองเซโปนอีกหนึ่งร้อยหกถุงซึ่งในหนึ่งถุงก็จะมีข้าวสารมีมี่มีปลากระป๋องและก็เสื้อผ้าอีกจำนวนหนึ่งซึ่งตอนนี้ชาวบ้านยังประสบปัญหาเฉพาะหน้าแม้นเรื่องอาหารการกินและก็ที่อยู่อาศัยจำนวนหนึ่งเพราะหลังจากที่น้ำท่วมโหไห้หน้าโซนบ้านเฮิรนก็ล้นแต่ได้รับความเสียหายและจำนวนหนึ่งก็ยังขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มและก็บ่อนอยู่บ่อนนอนเพราะถือกระแสน้ำพัดไปตั้งแต่เที่ยงคืนวันที่สิบเจ็ดตุลาสองพันยี่สิบที่ผ่านมาส่วนทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในตอนนี้เพิ่นก็กำลังเล็งให้การซอยเหลือประชาชนในหลายๆหมู่บ้านอยู่สำหรับการซอยเหลือแบบเนาะหอบที่จิตอาสาพวกเฮาเฮ็ดกันเองแบบนี้ก็ยังมีมาอยู่อีกเรื่อยๆเพราะล่าสุดมีเอ้ยเจอดีผู้นึงได้โอนเงินมาให้ค่อยจำนวนสิบล้านกีบคู่แข่งอีลาน้อยมาแล้วจะเห็นคนลาวแข่งกันเลิงแบบนี้ดูๆเนาะสู่คือสิดีและตอนนี้ก็กำลังสั่งซื้อเคิงเพื่อนำไปซอยพี่น้องผู้ได้รับผลกระทบและจะอัปเดตพร้อมกับแจ้งรายละเอียดทั้งหมดให้ฮู้นำกันในตอนต่อไป สำหรับตอนนี้ขอขอบเจอ
อีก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 